ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูอยู่กับเครื่องจักร เล็กนะครับคันนี้ก็จะเป็น แซด เอ็กซ์ Hitachi แซด เอ็กซ์ เจ็ดสิบ นะครับคันนี้ เป็นรถ นำเข้า จากญี่ปุ่นนะครับ นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ คันนี้วันนี้เราก็ จะพา มาดู name plate แล้วก็ เลขเครื่องนะครับว่าอยู่ตำแหน่งที่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น name plate นะครับบอกรุ่น แล้วก็บอก serial นะครับ จะเป็นด้านข้างหัวเก๋ง แบบนี้นะครับ อยู่มุมด้าน ข้างล่างเลยด้าน ขวาของ ห้องเก๋งนะครับ แล้ว name plate ตรง ส่วนที่เป็น ตัวตอก ของคัสซีนะครับก็จะอยู่ใต้ โคนบูมแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ตัวเลข serial number ที่คัสซีนะครับตรงนี้ เราก็จะมาขูด ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วต่อไปผมก็จะพาไปดู จุดตำแหน่งที่ เลขเครื่องครับของ Engine นะครับ name plate ของ Engine นะครับ ดูตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นเพจ Number Engine คันนี้ก็จะเป็นเครื่อง Isuzu นะครับ เครื่อง Isuzu เครื่องรุ่น สี่ แอล อี สอง นะครับ แล้วก็ส่วน Serial Engine ก็จะเป็น หกศูนย์หนึ่งแปดสามสาม นะครับ แล้วก็จะพาไปดูตำแหน่ง ที่เขาตอกไว้กับ เครื่องนะครับ เราก็ อันนี้จะเป็นด้าน ตรงเวทนะครับ อยู่ตรงไหนเราพาไปดูครับ ผมก็จะพาขึ้นมาดูด้านบนครับ อันนี้ก็จะถอด cover cover ฝาครอบเครื่องออกแล้วนะครับ เพื่อเป็นการ ง่ายนะครับในการ หาตำแหน่ง ก็จะอยู่จุด ตรงนี้นะครับ นี่เลยลงไปข้างล่างนะครับ ข้าง ใบพัดลมด้านหน้าครับ ด้านหน้าเครื่อง สังเกตดีๆนะครับ เขาก็จะอยู่ ลึกมากนี่นะครับ เห็นไหมครับตำแหน่งนี้ นี่นะครับ จะอยู่ ข้างๆ ข้างๆไหนอ่ะ นี่ครับ แป๊บหัวฉีดตรงนี้ แป๊บหัวฉีดหรือสาย คันเร่ง จากข้างสายคันเร่งนี้เลยสาย ดึงดับ นี่ครับ ก็จะอยู่มุมนี้ครับ ซ่อนอยู่ตรงนี้ครับโอ้โห ก็ หายากนิดนึงนะครับ อ่าพอเห็นแล้วนะครับ นี่ครับ ถ้ามุมสูงก็จะอยู่ประมาณนี้ มุมสูงเขาก็จะอยู่ จุดนี้ แบบหัวฉีดสูบแรกตรงนี้นะครับข้างๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าเครื่องพัดลม นี่ครับสังเกต สายดึงดับตรงนี้ใกล้ๆกันเลย ถ้าง่ายๆเราก็ต้องถอด cover ฝาครอบเครื่องออก จะมองเห็นชัดเจนนะครับ อ่าโอเค คลิปนี้ก็ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ